อันนี้ก็ดอกป้วยเซียนครับเนี่ย งามผมมาปุ๋ย มากผมแล้วเอามาลดเอามาลด อ่าอาทิตย์หนึ่งลดสักครั้งหนึ่งก็ได้อย่าไปใส่มากเด้อใส่ช้อนเดียวพอเนี่ย ดอกอย่างงามเลยเนี่ยนี่ต้นผมเอามาปลูกสามต้นเนี่ยเพิ่งปลูกเนี่ย ครับจากช่องพรไพศาล ชาเนล วันนี้ผมจะมาย้ายผักโป่งจากบ่อหน้าบ้านไปไว้ในบ้านไปให้ปลามันอยู่ บ่อในบ้านผักโป่งมันไม่ค่อยมีหอยเชอรี่มันกินหมด จะย้ายบ่อหน้าบ้านไปไว้ในบ้านเดี๋ยวไปดูกันย้ายกันเด้อมาเด้อไปดูกันย้ายกันครับผมทำพาไปดู ว่าย้ายกันแบบไหน เอาไปโยนไว้ให้ปลามันอยู่เนาะ ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ วันนี้ผมจะเอา น้ำมาใส่บ่อปลาเด้อครับวันนี้เนี่ยบ่อปลาน้ำมันเหลือน้อยแล้วจะเอาน้ำทำเป็นแบบกาลักน้ำนะครับเอามาจากในโอ่ง แล้วก็เอามาใส่ในบ่อนี่ เอาน้ำประปาไม่ได้หรอกครับปลามันไม่ชอบน้ำประปามัน เหม็นคลอรีน ผมจะมีน้ำฝนน้ำอะไรที่ผมเก็บเอาไว้ในโอ่ง หลายโอ่งอยู่ครับผมจะทำเป็นกาลักน้ำ แล้วก็เอามาใส่ในบ่อนี่ไว้ทยอยใส่ไป เนี่ยปลามันก็จะได้อยู่อยู่แบบเย็นๆเนาะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาใส่เด้อครับผม ครับเนี่ยโอ่งโอ่งบ้านผมมีหลายลูกอยู่อยู่ประมาณสิบกว่าลูกแล้วอยู่ฝั่งนู้นอีก ฝั่งนี้ อีก น้ำก็เหลือหลายเด้อทันทีก็เอาเนี่ยเอาสายยางเนี่ยครับ เอาสายยางจุ่มลงไปเนาะ จุ่มลงไปให้ถึงก้นเลย ถึงก้นโอ่งเลยโอ่งใหญ่อะ เราก็ทำแบบเป็นกาลักน้ำเด้อเนี่ยจะทำให้ดู ครับหลังที่จะเราบีบสายยางเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเลยครับปล่อยลงในบ่อเลยเนี่ย เนี่ยปล่อยลงในบ่อเลยเนี่ย น้ำเขาก็จะไหลเนี่ยเห็นไหมน้ำเขาจะไหลมาเลยเนี่ย เรียกกาลักน้ำเนี่ย เนี่ยน้ำเขาจะไหลลงแล้ว ประมาณครึ่งวันก็จะได้พอแล้วครึ่งวันเนี่ย น้ำเขาจะไหลมาจากโอ่ง เรียกกาลักน้ำครับผม ที่จริงปั๊มปั๊มก็มีแต่ แต่ปั๊มมันเสีย ปั๊มมันไม่ได้ซ่อมเสีย ก็เลยไม่ได้เอามาปั๊ม ปกติถ้าปั๊มจะเร็วชั่วโมงนึงก็เต็มแล้วบ่อเนี่ย อันนี้ทำเป็นการลักน้ำกับประมาณครึ่งวันแหละ เนี่ยทำเป็นการลักน้ำน้ำก็ไหล ไหลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เนี่ยน้ำก็ไหลอยู่ ก็สงสารปลาเนาะเนี่ยมีหอยหอยเชอรี่ก็มี เดี๋ยวจะเอาผักโตกไอ้ผักโป่งใส่อีกเนี่ย เนี่ย ผักโป่งผมปล่อยเอาไว้หน้าบ้านก็หลายเนี่ยผมจะเอาหน้าบ้านเนี่ยไปปล่อยไว้ในบ่อในบ้านอีกเนี่ย ทยอยเอาไปเนี่ย หลายอยู่ครับเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ครับเนี่ยเราก็จะเอาผักโป่งเนี่ยโยนลงไปใส่เลย เอาไว้ให้ปลามันอยู่หรือหอยเชอรี่มันจะกินได้ มีประโยชน์ ผมจะเอามาใส่อีกนะครับผม เอามาใส่แล้วไม่พอ จะมาใส่อีกวันนี้ อากาศเช้าๆแบบนี้ สดชื่นนะครับผมอากาศ ครับเนี่ยผมจะมาเอาอีกแล้วครับเนี่ย ผักโป่งเอาไปใส่ใน ให้ปลามันอยู่ให้ปลามันอาศัย ให้หอยเชอรี่มันกิน ถึงแล้วก็โยน โยนใส่เลยเนี่ย บางคนเขาก็ว่าผมบ้า เอาผักโป่งมาปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้ทำไมวะเอาไว้ให้ปลามันอยู่ให้ปลามันอาศัยปลามันชอบเด้อผักโป่งเนี่ย เนี่ย กาลักน้ำแล้วก็นี่ไหลเลย ไหลยังแรงเลยเนี่ย ไม่ต้องไปปั้มไม่ต้องไปดูดมัน จำไว้เด้อพี่น้องเด้อทำแบบนี้เด้อผมบอกอะ กาลักน้ำ ครับอันนี้ผมก็เอาไปเอาไว้ในบ่อในบ้านแล้ว อันนี้มันจะเหลือช่องว่างๆเอาไว้ปลามันหายใจ เนี่ย ปลามันชอบถ้าไม่มีที่หายใจมันก็อึดอัด อยู่ในป่าเนี่ยก็อึดอัดมันเด็ ทำช่องว่างให้เขาด้วยเนี่ยช่องว่างไว้เขาหายใจ ทำช่องว่างไว้อาหารเนี่ยเขามั่งอะไรมั่ง ปลามันชอบอยู่ในป่าผักโป่งเนี่ยมันเย็นเนี่ย มีแรงมีสารอาหารเนี่ยเขา ครับตอนนี้ผมก็เอาผักโป่งมาโยนใส่บ่อเกือบเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวประมาณ สักวานึงเลยแหละ เนี่ยเอาไว้เต็มไม่ได้เอาไว้เขาโผล่มากินหัวอาหาร แต่ทั้งหมดก็เอาไว้เขาอาศัยอยู่ หอยเชอรี่ก็กินแล้วแซ่บละงานนี่ เนี่ยเขาเอามาไว้แล้วเนี่ย อากาศลักน้ำโอ้น้ำก็ยังไหลอยู่ไหลไหลไหลน้ำยังไหลแรงอยู่ น้ำยังไหลแรงอยู่ เราก็จะพอแล้วเกือบเต็มหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกประมาณคืบกว่าๆก็จะเต็มบ่อแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ดอกป้วยเซียนครับเนี่ย งามผมมาปุ๋ย มากผมแล้วเอามาลดเอามาลด อ่าอาทิตย์หนึ่งลดสักครั้งหนึ่งก็ได้อย่าไปใส่มากเด้อใส่ช้อนเดียวพอเนี่ย ดอกอย่างงามเลยเนี่ยนี่ต้นผมเอามาปลูกสามต้นเนี่ยเพิ่งปลูกเนี่ย ไอ้อย่างงามเลยครับเนี่ย โป๊ยเซียนกำลังออกดอกเลยเด้เนี่ย อย่างงามเลยเนี่ย ดอกโป๊ยเซียน ปลูกไว้ประดับบ้านจะสวยครับ เป็นสิริมงคล ออกดอกแปดดอกเก้าดอกแล้วแต่ แต่แต่ใครจะชอบกี่ดอกกี่ดอกครับเนี่ยแต่ผมออกเยอะมากเลยเนี่ย ออกอย่างหลายเลยเนี่ย ออกดอกเต็มเลยดอกโป๊ยเซียน ผมเอามาปลูกสามต้นต้นน้อยๆในต้นใหญ่เนี่ยออกดอกเต็มเลยเนี่ย ผมเอาปุ๋ยมักใส่เนี่ย คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะจากช่องพรไพศาล ชาเนล ไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมเด้อจากช่องพรไพศาล ชาเนล ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ